สวัสดีครับ FC น้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง FC บอสโจ FC เสียนนท์และ FC สาวน้อยเพชรบ้านแพงทุกคนทุกท่าน สำหรับคลิปนี้ ส.โรจน์อุบล ก็จะมาเล่าเกี่ยวกับน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงของเรา ช่วงนี้ หลังจากที่ภาพยนตร์คายอ้อก็ได้ฉายไปเป็นที่เรียบร้อย และช่วงนี้ก็เป็นสภาวะอาการสู้รบแนวตามชายแดน ประเทศกัมพูชาและของไทยในพื้นที่ 4 จังหวัด คืออุบล ศรีสะเกษ สุรินทร์ บุรีรัมย์ เป็น 4 จังหวัดอีสานใต้ แต่ผลงานของน้องอุ๋งอิ๋งก็ได้เดินทางไปมอบน้ำมอบต่างๆ ให้กับศูนย์อพยพ ศูนย์ที่พักพิงของพี่น้องชาวไทยที่ประสบภัยทางการสู้รบตามแนวชายแดน เช่น ที่พักพิงอยู่จังหวัดบุรีรัมย์ และ <coughs> จังหวัดศรีสะเกษ อาจจะเป็นจังหวัดศรีสะเกษ คือเป็นบ้านของน้องเอง ก็ได้ไปมอบ <coughs> น้ำมอบอะไรต่างๆ ให้กับศูนย์พักพิงแต่ละศูนย์ เช่นน้ำอะไรที่อาหารเป็นต้น ก็โอเค ถือว่าทีมงานคายอ้อนำโดยบอสโจและน้องอุ๋งอิ๋ง ที่ไป <coughs> ศูนย์ต่างๆ ศูนย์พักพิง ช่วงนี้ก็อยู่ในสถานภาวะการสู้รบของทหารไทยกับเขมรนะครับ ก็น้องอุ๋งอิ๋งก็ไปให้กำลังใจศูนย์พักพิงต่างๆ ถือว่าสุดยอดมากครับ น้ำใจน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง สำหรับคลิปนี้ ส.โรจน์อุบลก็ฝากไว้แค่นี้ เอาไว้พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ